กับผู้ที่ชอบฝึกจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิของตนเองไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการจุดหมายใดที่ต่างกันออกไปก็ตามล้วนแล้วแต่ต้องการหาความสงบเงียบที่ไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวนและเป็นขวากหนามขัดขวางความตั้งใจที่จิตจะได้สงบลุ่มลึกก้าวหน้าจึงมักจะมีการพบเห็นไม่ว่าจะเป็นนักบวชนักพจน์หรือชีประขาวหรือสีชีไพรรวมทั้งพระสงฆ์สายพระป่านักปฏิบัติเข้าไปอยู่อาศัยหรือว่าปักกฎอยู่กลางป่าตามโพงตามถ้ำหรือที่ที่สามารถจะหลบแดดกันฝนได้เพราะต้องอาศัยกันอยู่แบบนั้นแรมปีแรมเดือนกว่าจะย้ายไปที่แห่งใหม่หรือไม่ก็อาจจะจำต้องบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในที่แห่งนั้นตลอดไปไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในสมัยก่อนการที่เห็นนักบวชมีอยู่หลายแบบด้วยกันก็ด้วยเพราะความศรัทธาและคำสั่งสอนที่แตกต่างกันออกไปในสมัยก่อนยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับกันและกันมากนักฝ่ายที่ฝึกจิตเพื่อเพิ่มพลังสมาธิเพื่อใช้กับวิชาอาคมก็มีอยู่มากผู้ที่ฝึกจิตเพื่อบรรลุธรรมก็มีอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันมากนักผู้ที่มีวิชาอาคมเมื่อสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้แล้วก็มักจะกลับมาอาศัยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วๆไปใช้วิชาอาคมที่เข้มขลังจากการบำเพ็ญเพียรภาวนาของตนเองไปในทางที่ต่างกันออกไปด้วยแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน ผู้ที่ไม่ยอมออกจากป่าและยังคงชอบแสดงฤทธิเดชของตนเองอยู่บ่อยๆก็มีบางคนอยู่ในป่าจนครอบครองพื้นที่ส่วนตัวของตนเองออกไปอย่างกว้างขวางใครล่วงล้ำเข้าไปเป็นต้องเจอดีทุกรายไปก็มี โดยเฉพาะกับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหรือแม้แต่พรานไม่เว้นแม้แต่พระธุดงค์ที่ธุดงค์ผ่านเข้าไปเพื่อจะปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาก็มีหลายรูปด้วยกันที่ถูกตะเพิดออกไปแบบไม่เกรงใจผืนป่าในเขตภาคอีสานในสมัยก่อนก็มักจะมีนักบวชและผู้ที่มีวิชาอาคมเข้าไปบำเพ็ญเพียรไม่เคยขาดมีนักบวชผู้หนึ่งที่พระธุดงค์หลายรูปเคยถูกไล่ตะเพิดมาแล้วต่างก็รู้จักกันดีและมักจะเรียกกันว่าตาเฒ่าชีไพรเพราะเท่าที่รู้ตาเฒ่าชีไพรบวชและอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพระธุดงค์รูปไหนที่รู้ก็จะไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวใกล้อาณาเขตของตาเฒ่านั่นส่วนพระธุดงค์ที่มาจากถิ่นอื่นก็มีอยู่หลายรูปและหลงเข้าไปเป็นประจำเช่นกันแม้บางครั้งจะไม่ถูกไล่ตะเพิดแต่ก็ได้ยินเสียงตาเฒ่าชีไพรแสดงฤทธิ์เดชเรียกลมเรียกฝนหรือว่าฟ้าผ่าลงมาบ้างเป็นที่รบกวนจนไม่สามารถบำเพ็ญเพียรของตนเองได้สุดท้ายเมื่อรู้ว่าสิ่งพวกนั้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยจนต้องธุดงค์หนีไปทางอื่นครั้งเมื่อหลวงพ่อแย้มท่านธุดงค์ลงมาจากทางป่าทางเขตภาคเหนือมาถึงเขตภาคอีสานก็ผ่านเข้าไปในผืนป่าแห่งนั้นเพื่อจะปักกฎอยู่สักสี่ห้าคืนรอสหายธรรมของท่านรูปหนึ่งที่จะธุดงค์มาจากทางป่าเขตภาคกลางที่นัดหมายกันไว้ว่าจะข้ามไปยังประเทศลาวตามรอยพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่ต่างก็เคยธุดงค์ข้ามไปกันมาแล้ว ค่ำคืนแรกของหลวงพ่อแย้มท่านปักกลดอยู่ที่ชายป่าไม่ลึกมากนักเพื่อออกไปรับบิณฑบาตตามที่มีญาติโยมในหมู่บ้านใกล้ๆนั้นนิมนต์เอาไว้บริเวณที่ท่านตัดสินใจปักกลด รู้สึกว่าป่าแถบนั้นสงบร่มรื่นเป็นที่น่าบำเพ็ญเพียรยิ่งนักแต่กลับไม่พบเห็นพระธุดงค์หรือแม้แต่นักบวชใดๆเลยเข้าไปบำเพ็ญเพียรในป่าแถบนั้นเลยแม้แต่คนเดียวแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก วันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันอาหารเสร็จก็ธุดงค์เข้าป่าลึกไปทันทีไม่รู้ว่าอยู่บริเวณไหนของป่าแล้วแต่ก็เห็นว่าสงบเงียบดีจึงได้ตัดสินใจกำหนดจิตปักกลดลงบริเวณที่ท่านไปถึงนั่นเมื่อปักกลดเสร็จก็เริ่มนั่งวิปัสสนาทันทีตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ไปถึงด้วยตัวของท่านหลวงพ่อแย้มเป็นพระที่ปฏิบัติได้อย่างยิ่งยวดลึกซึ้งในสมาธิจิตของท่านจึงสงบลึกซึ้งถึงขั้นที่ว่าไม่ได้รับรู้ใดๆสิ่งรอบข้างเลยทำให้จิตของท่านมีพลังญาณเกินกว่าจะมีใครอย่างรู้ได้ และด้วยพลังญาณบารมีที่ท่านมีอยู่อย่างมากล้น ก็ไม่อาจจะมีเพศภัยอันตรายใดๆมาย่ำกายได้แม้แต่ปลายเล็บ ไม่ว่าจะเป็นอาถรรพ์วิญญาณหรือว่าสัตว์ร้ายท่านก็เลยไม่ได้รับรู้อะไรตั้งแต่ช่วงบ่ายที่เริ่มบำเพ็ญเพียรภาวนาขณะที่ท่านได้ดำรงจิตอยู่ในญาณแบบนั้นก็มีบางอย่างเข้ามาลองดีหรือรบกวนอยู่รอบๆกฎของหลวงพ่อท่าน พอคลายออกจากสมาธิในช่วงสักสองทุ่มจึงได้เห็นกิ่งไม้ใบหญ้าหักหล่นลงมาละเกะละกะเต็มไปหมดรอบๆกฎ ตามผืนดินรอบๆก็เห็นว่ามีร่องรอยเท้าของสัตว์ป่าอยู่ด้วย เมื่อเพ่งพินิจพิจารณาดูก็รู้ว่าเป็นรอยเท้าของเสือท่านก็ไม่ได้สนใจอะไรแม้แต่น้อยเพราะท่านเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ไม่เคยมีอะไรมาแผ่วพานท่านได้แม้แต่ครั้งเดียวท่านลุกออกจากกฎหาไม้และฟืนแห้งมาก่อไฟเพื่อต้มน้ำชาฉันแก้กระหายเมื่อฉันน้ำชาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเดินธุดงค์พอยืดเส้นยืดสายให้เลือดลมเดินได้อย่างสะดวกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็กลับมานั่งสมาธิตามเดิมจิตของท่านก็เริ่มดำดิ่งลงสู่ญาณขั้นลึกอย่างรวดเร็วเพราะป่าบริเวณที่ท่านปรากฏอยู่นั่นรู้สึกว่ามีความเงียบสงัดดีแท้แต่ไม่นานก็เกิดลมฝนเหมือนพายุกระหน่ำขึ้นมาอย่างรุนแรงแบบไม่รู้สาเหตุฝนที่ทำท่าจะตกลงมาแต่ก็ไม่ยอมตกกิ่งไม้น้อยใหญ่หักโครมครามเสียงดังลั่นบางกิ่งก็หักโครมครามปลิวว่อนอยู่รอบๆกฎของหลวงพ่อท่านผ่านไปผ่านมาหน้าเสียวไส้แต่ก็ไม่สามารถเข้าใกล้กฎของหลวงพ่อท่านได้แม้แต่น้อยแต่แล้วจู่ๆฝนก็เทกระหน่ำลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาจนได้แต่ก็แปลกตรงที่ฝนไม่ได้เปียกหรือว่าเข้ามาใกล้กฎของหลวงพ่อแย้มเลยแม้แต่น้อยแต่รอบๆกฎของท่านระยะเกินสามวาออกไปกลับเปียกชุ่มเฉอะแฉะเต็มไปหมดเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเข้ามันคงจะสร้างความเดือดดาลใจให้กับผู้ที่กระทำเป็นยิ่งนักเพราะไม่เคยมีใครมานั่งนิ่งเฉยกับฤทธิเดชของตนแบบนี้มาก่อนสองครั้งสองคราในเวลาที่ไล่เลี่ยกันกลับทำอะไรหลวงพ่อท่านไม่ได้ร่างของตาเฒ่าชีไพรก็ปรากฏตัวขึ้น ล่องลอยอยู่เหนือยอดไม้ไม่ไกลออกไปจากกฎหลวงพ่อมากนักและก็มีสายฟ้าฟาดเปลี่ยงปางลงมาตามมือของตาเฒ่าชีไพรที่วาดมือลงไปหาหลวงพ่อที่อยู่ด้านล่างแต่สายฟ้าที่ฟาดลงไปด้วยฤทธิวิชาอาคมของตาเฒ่าไม่ได้ฟาดเข้าไปใกล้กฎหรือว่าโดนหลวงพ่อแต่อย่างใดแต่กลับฟาดเปี้ยงย้อนกลับมาที่ร่างของตาเฒ่าชีไพรแทนโดนสายฟ้าด้วยฤทธิ์อาคมของตนเองฟาดเข้าไปเต็มๆเข้าร่างก็หงายผึ่งตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบ ก่อนที่จะลุกพรวดเดินดิ่งเข้ามาทางกฎของหลวงพ่อด้วยความเดือดดาล พร้อมกับร่างของตาเฒ่าชีไพรก็ก้มลงคานสี่เท้าไปด้วยพุ่งกระโจนเข้าหาหลวงพ่อที่ยังนั่งนิ่งอยู่ในกฎไม่ได้รับรู้อะไรร่างของตาเฒ่าชีไพรนั่นได้เปลี่ยนไปเป็นเสือสมิงเรียบร้อยแล้วทุกครั้งที่หมายจะกระโดดเข้าไปในกฎของหลวงพ่อแต่กลับกระเด็นไปมาไม่สามารถเข้าใกล้กลดได้ทำได้แค่วิ่งกระโจนไปมาและร้องคำรามเสียงดังลั่นอยู่รอบๆกฎคล้ายอาการกับเสือบ้าคลั่งที่ไม่สามารถจะทำอะไรกับเหยื่อของตนเองได้เกิดมีทั้งลมและฝนรวมทั้งสายฟ้าก็ฟาดลงมาเปรี้ยงป้างแบบไม่หยุดยั้งแต่สิ่งพวกนั้นมันไม่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนอะไรให้หลวงพ่อท่านได้รับรู้เลยแม้แต่น้อยจนเสือสมิงตาเฒ่าชีไพรเองกลับรู้สึกว่าตนเองนั้นเหน็ดเหนื่อยจนถึงกับนอนหอบหายใจอย่างอ่อนล้าทรุดล่างหวบลงไปกับพื้นด้วยความโมโหอาฆาตที่โหมกระหน่ำไปอย่างสุดตัวและสุดแรงก็ยังไม่สามารถจะทำอะไรหลวงพ่อแย้มท่านได้และโดยความที่ร่างกายของตาเฒ่าชีไพรเองก็เริ่มแก่ชราไปมากแล้วด้วยความเหนื่อยล้าและอ่อนแรงร่างก็กลับค่อยๆคืนร่างมาเป็นคนดังเดิมอีกครั้งนอนหายใจหอบด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าคล้ายกับว่าแทบจะสิ้นใจเสียยังไงอย่างนั้นจู่ๆก็มีเสียงกระแอมเบาๆออกมาจากกลดของหลวงพ่อพร้อมกับร่างของท่านโผล่ออกมาจากกลดท่านหยิบเอากาน้ำชาเทใส่จอกหนึ่งจอกก่อนที่จะลุกเดินเข้าไปหาตาเฒ่าชีไพรที่นอนหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ห่างออกไปเพียงแค่สี่ห้าวาเท่านั้นท่านยื่นจอกน้ำชาจอกนั้นให้กับตาเฒ่าชีไพรแล้วก็บอกว่า เอากินน้ำชาสักหน่อยท่าน เดี๋ยวก็ดีขึ้นตาเฒ่าชีไพรยันตัวเองลุกขึ้นรับจอกน้ำชาจากมือของหลวงพ่อแล้วก็กินไปจนหมดเพราะรู้สึกว่าตนเองนั้นกระหายน้ำอย่างหนักจู่ๆกลับรู้สึกว่าตนเองนั้นรู้สึกดีขึ้นมาอย่างทันตาเห็นมีเรี่ยวแรงกระฉับกระเฉงเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยก็เลยออกปากขอบอกขอบใจหลวงพ่อแต่ก็ไม่กล้าสบตากับท่านหลวงพ่อแย้มท่านก็กล่าวว่าท่านไม่ได้มีเจตนาจะเข้ามารบกวนหรอกเพียงจะมาอาศัยเพียงแค่สี่ห้าคืนเท่านั้นแล้วก็จะจากไปเพราะท่านได้รับรู้แล้วด้วยจิตของท่านก่อนที่จะเข้ามาเหยียบย่ำในผืนป่ากับสิ่งที่ตาเฒ่าชีไพรนั้นเคยกระทำเอาไว้มากมายกับพระธุดงค์หลายๆรูปก็เลยทำให้ตาเฒ่าชีไพรรับรู้ว่าหลวงพ่อแย้มท่านคงจะไม่ธรรมดาเหมือนพระทั่วๆไปและพอจะรู้ด้วยว่าพระธุดงค์หลายๆรูปที่ถูกตนเองตะเพิดหนีออกไปนั้นก็คงจะมีพลังญาณบารมีไม่ต่างกับหลวงพ่อแย้มท่านมากนักพอรู้ตัวดีว่าตนเองนั้นฝึกบำเพ็ญเพียรภาวนา ไม่ได้ญาณขั้นสูงอะไรเลย ที่มีฤทธิ์เดชได้ก็เพราะว่าวิชาอาคมที่ตนนั้นร่ำเรียนมาด้วย และบางอย่างก็ดันเป็นอวิชชาสายดำเสียด้วย ผิดกับพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติ เพื่อมุ่งหมายญาณขั้นสูง เพื่อให้จิตของท่านท่านทั้งหลายหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งปวง โชคดีแล้วที่มาเจอกับหลวงพ่อแย้ม ที่ท่านยังเมตตาช่วยชี้ทางสว่างให้ เพราะยังพอจะมีเวลาในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ที่จะเร่งบำเพ็ญเพียรภาวนาให้ได้เท่าที่พอจะทำได้ไม่มากก็น้อย ไม่ตายไปพร้อมกับความโง่เขลาของตนเอง หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ใช้วิชาอาคมแสดงฤทธิ์เดชใดๆอีกเลย ป่าในแถบนั้นในการต่อมาก็เลยมีพระธุดงค์และนักบวชสายต่างๆเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนากันอย่างไม่เคยขาดสาย